เรือโชคชัยเก้านะคะท่านผู้ชม ดึงหนักหน่วง ดึงหนักหน่วงไม่ได้ดึงเรือสินค้านะดึงเรือถ่วงน้ำ เรามาดูกันนะว่าเขาจะมีการสั่นคลอน มีโคลงเคงมีเอียงมีไหลไหม อ่าเอียงนะคะเอียงนะคะ เจอแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไปก็สั่นคลอนเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชมสามช่วงพระเต็นตอนนี้ก็ดูดน้ำใส่ บางลำดูแล้วเป็นทรงเรือใหม่ๆนะคะก็จะมีวาล์วใต้ท้องเรือก็ประหยัดน้ำมันไม่ต้องดูดนะคะ แต่ตอนเอาออกเนี่ยต้องดูดแน่นอน สามเรือโป๊ะนะคะ ในอย่างลำหลังสองลำแรกนี่ไม่มีเครื่องดูดน้ำ ไม่ต้องดูดน้ำเข้าดูดน้ำออกอย่างเดียวแต่มาดูลำหลังท่านผู้ชมลำสุดท้ายตุ้มซูมไปดู ลำสุดท้ายนี่มีเครื่องสองตัวเลยนะคะมีสายยาง สีฟ้าสายยางนะคะ อันเนี้ย เป็นเรือรุ่นรุ่นเก่าต้องดูดเข้านะคะเห็นไหมสองตัวเลย ดูดน้ำเข้านะคะท่านผู้ชม ดูดได้ได้ระดับเขานะคะเขาจะแจ้งมาว่าดูดกี่เมตรกี่เมตร เอียงไหม เอียงไหม มันชอบเอียงไอ้ลำนู้นเอียงท่านผู้ชมโอ้ยขออภัย ปรับกล้องไม่ทันเลยเจอเอียงเข้าไปกลับมาแล้วค่ะลำกลาง ลำสุดท้ายนี่ก็เอียงไปฝั่งนู้นนะลำสุดท้ายที่มีเครื่องดูด กลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้โห ชาวเรือก็เหนี่ยวเชือกกันไว้เลย โอ้โคลงเคงเลยนะคะลำสุดท้าย เพราะว่าในน้ำในเรือมันมีน้ำอ่ะช่วงจังหวะเรือเลี้ยวมันก็จะโคลงเคงโคลงเคงมันไม่ได้เป็นเรือสินค้านะจะได้นิ่งๆนะคะ โคลงเคงโคลงเคงมัวแต่ดูเรือโป๊ะไม่ได้ดูเรือตรงท้ายกันเลยเรา <laughs> เรือตรงท้ายเอาอยู่เอาอยู่คนนิ่งมากเลย กระแสน้ำไหลแรงมากท่านผู้ชม โอ้ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะมา ลุ้น <laughs> ลุ้นกับตุ้มเลยตุ้มเห็นเรือถ่วงน้ำมาตุ้มเห็นแล้วช่วงนี้น้ำมันแรงเข้าสามแยกน้ำบนแล้วก็มีการเอียงนะคะเรือโป๊ะเอียง บางลำก็เอียงแล้วไม่กลับ บางลำก็เอียงแล้วกลับ โชคดีไปขบวนนี้เอียงไปแล้วก็กลับนะคะตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ให้ดูน้ำนิดนึง เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วนะคะ